สวัสดีครับทุกคน พบกับหนุ่มนาแสนสุขอีกแล้ว นี่ วันนี้มาที่ นาแสนสุขเลย นี่ป้ายจริง สัญลักษณ์ของนาแสนสุขนะครับ นี่วันนี้มาพัฒนา พื้นที่เส้นทาง เนาะ นี่ ตัดหญ้าครับ นี่มาตัดหญ้าที่สวน ไปที่นาแสนสุข นะนู่นทางออกไป สู่ถนนใหญ่เนาะ นี่ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้มาที่นาแสนสุข นะ มานาตัวเองนี่ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลากระชังเนาะ นี่บ้านน้องสาวนี่โรงเก็บรถ นะ นี่บ้านน้องสาว อยู่ฮอลแลนด์เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชม นี่ป้ายภาพรวมตรงนี้สวยครับ นี่วันนี้ผมตัดหญ้าทั้งหมดเลย ตัดหญ้าพื้นที่ นี่บ้านสวน บ้านนาแสนสุข นะครับ นี่อีดำของเรารีโว อันนี้ก็มี Fortuner Sport Rider แล้วก็กระบะหนึ่งคัน พอใช้อยู่นะครับนี่พื้นที่ วันนี้ก็ มาทำความสะอาดครับ นี่ตัดกล้วยมา กล้วยสวนเยอะแยะครับ นี่กล้วยอู้ นี่ไผ่ออกเต็มไผ่ นี่กล้วย เยอะแยะ แก่หมดแล้วกล้วย นี่ครับพื้นที่ ที่เราทำ นี่ทำความสะอาด เรียบร้อยดี คุณภรรยา กำลัง หาอาหารให้ปลา พวก ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ